นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะขอนำเสนอเรื่อง นิพพานธาตุคืออะไรจำเป็นอย่างไรที่นักวิปัสสนาต้องทำความเข้าใจครับ ก่อนอื่นช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำครับ ก่อนอื่นเราต้องขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องสังคตธาตุกับอสังคตธาตุก่อน คำว่าธาตุในศาสนาพุทธนั้น ต่างจากธาตุในทางวิทยาศาสตร์ เพราะทางศาสนาจะหมายถึงสิ่งที่เป็นรูปธาตุและนามธาตุ ซึ่งธาตุในศาสนาพุทธบางครั้งก็เรียกว่าธรรมชาติอันหนึ่งบ้าง เป็นต้น แต่ก็แบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งเรียกว่า สังคตธาตุก็คือธาตุที่สามารถปรุงแต่งได้ เช่นขันธ์ห้าเป็นต้น ส่วนที่สองคืออสังคตธาตุก็คือธาตุที่ไม่สามารถปรุงแต่งได้ เช่นนิพพานธาตุ บางครั้งก็ยังเรียกชื่อว่า สังคตธรรม คือธรรมชาติที่สามารถปรุงแต่งได้ เช่นขันธ์ห้า และอสังคตธรรม คือธรรมชาติอันปรุงแต่งไม่ได้ ก็คือนิพพานธาตุเป็นต้น ในทางธรรมะยอมรับกันว่า อสังคตธรรม ก็คือนิพพาน บางครั้งก็กล่าวลอยๆ ไม่ได้บอกว่าเป็นธาตุหรือไม่ ส่วนกระผมเชื่อว่าเป็นธาตุ เป็นนามธาตุเพราะเหตุใดก็ต้องมาดูเหตุผลที่ผมจะอธิบายต่อไปครับ ต่อมาคำว่าอายตนะนิพพานมีจริงหรือไม่ แล้วอายตนะนิพพานคืออะไร กระผมของอัญเชิญพระสูตรนี้มาอ่านประกอบครับ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้ภิกษุทั้งหลายเห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาจหาร ให้ร่าเริงด้วยธรรมีกถาอันปฏิสังยุตด้วยนิพพาน ก็ภิกษุเหล่านั้นกระทำให้มั่น มนสิการแล้ว น้อมนึกธรรมีกถาด้วยจิตทั้งปวงแล้ว เงี่ยโสตลงฟังธรรม ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อายตนะนั้นมีอยู่ ดิน น้ำ ไฟ ลม อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ โลกนี้โลกหน้า พระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งสอง ย่อมไม่มีในอายตนะนั้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่กล่าวซึ่งอายตนะนั้นว่า เป็นการมา เป็นการไป เป็นการตั้งอยู่ เป็นการจุติ เป็นการอุปบัติ อายตนะนั้นหาที่ตั้งอาศัยมิได้ มิได้เป็นไป หาอารมณ์มิได้ นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ จบบทสูตรแล้วครับ ในบทสูตรนี้คำว่าอายตนะนั้นมีอยู่ก็หมายถึงอายตนะนิพพาน และยอมรับกันของผู้รู้ครับ ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าตัวนิพพานมีอายตนะ แล้วคำว่าอายตนะหมายถึงอะไร ผมเคยนำเสนอ อี พี หนึ่ง เรื่องขันธ์ห้าคืออะไร อธิบายเรื่องนี้มาแล้ว อายตนะก็คือที่เชื่อมต่อการรับรู้ ผมจะยกตัวอย่าง เช่นในขันธ์ห้า จะมีการรับรู้สิ่งต่างๆผ่านทาง ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อมีอายตนะภายนอกคือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์มากระทบ ก็จะมีการรับรู้ อายตนะนิพพานก็รับรู้สิ่งต่างๆได้ ในความเป็นจริงจิตของเราจะมีการรับรู้สิ่งต่างๆผ่านทาง ตา หู จมูก ลิ้น และกาย เช่นเมื่อตาเห็นรูป ก็ส่งข้อมูลการเห็นให้จิต แต่ถ้าตาบอดแต่กำเนิด จิตก็จะไม่เคยเห็นภาพต่างๆได้เลย การรับรู้ของจิตจึงต้องผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นและกาย สิ่งที่จะมีอายตนะควรเป็นเช่นไร จะเป็นอื่นไปไม่ได้ สิ่งนั้นก็ต้องเป็นนามธาตุอันหนึ่ง เช่นจิตในพระอภิธรรม เรียกจิตว่าธรรมชาติรู้อารมณ์ โดยที่จิตนี้ถือว่าเป็นนามธาตุอันหนึ่ง ถึงแม้จิตจะเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาก็เพราะมีเหตุปัจจัยให้จิตเกิดขึ้นอยู่ตลอดไป ถ้าสิ่งที่มีอายตนะเช่นจิต สามารถเป็นธาตุรู้อันหนึ่งได้ แล้วสิ่งที่มีอายตนะอย่างนิพพานจะเป็นธาตุรู้อีกสิ่งหนึ่งได้หรือไม่ ด้วยเหตุผลนี้นิพพานธาตุจึงมีคุณสมบัติเป็นธาตุรู้อันหนึ่ง อายตนะนิพพานรับรู้สิ่งต่างๆผ่านอะไร ก็ต้องดูว่าสภาพที่ตั้งอยู่ในขณะนั้น ในพระสูตรที่ยกมานั้นกล่าวว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่กล่าวซึ่งอายตนะนั้นว่า เป็นการมาเป็นการไป เป็นการตั้งอยู่ เป็นการจุติ เป็นการอุปบัติ อายตนะนั้นหาที่ตั้งอาศัยมิได้ มิได้เป็นไป หาอารมณ์มิได้ นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ครับ อธิบายส่วนนี้ว่าหาที่ตั้งไม่ได้ ก็แสดงว่านิพพานธาตุหาที่ตั้งไม่ได้ หมายความว่าอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เมื่อพระอรหันต์ดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว เหลืออะไร ผมเคยตั้งกระทู้อย่างนี้ก็มีคนตอบต่างๆนานา แต่ผมขอกล่าวว่า เมื่อพระอรหันต์ดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว ไม่สูญ ย้ำนะครับว่าไม่สูญ สิ่งที่เหลือก็คือนิพพานธาตุ พระอรหันต์ตายแล้วไม่เกิดใหม่แน่นอน แล้วนิพพานธาตุที่เหลือไปอยู่ที่ไหน ก็ในพระสูตรที่ยกมานั่นคือคำตอบ ไม่มีที่ตั้งนั่นเอง ถ้านิพพานธาตุไม่มีที่ตั้งก็จะรับรู้สิ่งต่างๆ ผ่านโดยตรงของอายตนะนิพพานเอง แล้วสิ่งที่รับรู้เป็นอย่างไร อันนี้เข้าใจยาก แต่พระพุทธเจ้ารับรองว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ถ้าเราเป็นสาวก เราจะไม่จะคัดค้านว่านิพพานแล้วจะไม่เป็นสุข ผมเชื่อตามพระองค์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เมื่อพระอรหันต์ดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว เหลือนิพพานธาตุก็แสดงว่าเมื่อท่านยังไม่ปรินิพพาน ตัวนิพพานธาตุก็ต้องอยู่ในตัวของท่านสิครับ อยู่กันแบบไหน และมีการรับรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างไรผ่านอะไร ครับ ก็ต้องตามไปหาคำตอบอย่างมีเหตุผลครับ
ผมเคยอธิบายเรื่องขันธ์ห้าไปใน อี พี ที่หนึ่ง ว่าขันธ์ห้าคืออะไร ซึ่งว่าโดยย่อขันธ์ห้าก็คือกายกับใจนี่แหละครับ ขันธ์ห้ามีการตั้งอยู่อย่างไร รูปแบบที่หนึ่งเชื่อว่าขันธ์ห้าอยู่ตามลำพัง ไม่ได้มีอะไรมาเกี่ยวข้อง และรูปแบบที่สองเชื่อว่าขันธ์ห้าจะถูกผูกยึดกับนิพพานธาตุโดยเชือกที่ผูกยึดเรียกว่ากิเลสสังโยชน์ซึ่งมีสิบเส้น ความเชื่อหรือความเข้าใจดังกล่าว ก็มีการถกเถียงกันเว็บบอร์ดชื่อดัง กันมาช้านาน มีการอ้างพระสูตรต่างๆนานา หาข้อตกลงกันไม่ได้ แต่กันนั้นแหละสำหรับผมคิดว่าไม่ควรจะตำหนิกันและกัน ปล่อยให้เป็นอิสระทางความเชื่อครับ คนที่เชื่อว่าขันธ์ห้าอยู่ตามลำพัง นั้นเชื่อว่าเมื่อภาวนาไปเรื่อยๆ จนกิเลสหมดไปจากจิต จิตก็จะเข้าสู่สภาวะนิพพาน คือกลายเป็นนิพพานธาตุ เมื่อพระอรหันต์ปรินิพพานไปแล้ว ก็จะเหลือนิพพานธาตุอันนี้ แต่บางคนก็แย้งว่า ขันธ์ห้าหรือจิตซึ่งเป็นตัวแทนขันธ์ห้าไม่สามารถเปลี่ยนรูปที่มีสภาพจากสังคตธรรมไปเป็นอสังคตธรรมได้ ยังมีเหตุผลอีกมากมาย ถ้าสนใจลองไปอ่านตามเว็บบอร์ดพันทิปก็มีครับ ส่วนผมชื่อว่า ขันธ์ห้าหรือเรียกอีกอย่างว่าจิต จิตจะผูกติดกับนิพพานธาตุ จากในพระสูตรที่ผมยกมานั้น นิพพานธาตุของพระอรหันต์ที่ปรินิพพานไปแล้วจะไม่มีที่ตั้ง แต่ก่อนท่านจะดับขันธ์นั้น นิพพานธาตุของท่านก็ตั้งอยู่กับขันธ์ห้านี่แหละครับ แต่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้า จากภาพจำลองครับ ในปุถุชนที่ยังไม่บรรลุธรรม ตัวจิตจะผูกตัวนิพพานธาตุด้วยกิเลสสังโยชน์ ต่อมาเมื่อได้ภาวนาอย่างถูกวิธีตามแนวสติปัฏฐานสี่จนเกิดการบรรลุธรรม ก็จะสามารถตัดกิเลสสังโยชน์ได้ แล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์ อันนี้ขันธ์ห้าหรือจิต อยู่ร่วมกับนิพพานธาตุแบบไม่ยึดติด จิตที่เคยมีกิเลสก็กลายเป็นจิตที่ไม่มีกิเลส ต่อมาเมื่อพระอรหันต์ได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ตัวขันธ์ห้าก็สลายไป คงเหลือแต่นิพพานธาตุอันนี้ เมื่อตัวขันธ์ห้าสลายไปแล้ว จะไม่มีขันธ์ใหม่ขึ้นมารองรับ นิพพานธาตุที่เหลือจึงไม่มีที่ตั้ง นิพพานธาตุที่ไม่มีกิเลสสังโยชน์ผูกอยู่เรียกว่านิโร ถึงแม้พระอรหันต์ท่านยังไม่ตาย ก็ถือว่านิพพานของท่านเป็นนิโรดา คำว่ากิเลสสังโยชน์นั้นสร้างจากอะไร ก็สร้างจากจิตเนี่ยแหละครับ เพราะจิตเป็นสังคตธรรมจึงสามารถปรุงแต่งได้ ส่วนนิพพานธาตุเป็นอสังคตธรรม ปรุงแต่งไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น คำว่าสักกายทิฏฐิ ก็คือ ยึดเอาว่าขันธ์ห้าเป็นตน จิตเป็นตัวสร้างกิเลสว่าขันธ์ห้าเป็นตน ก็เหมือนกับว่าจิตไปบอกให้นิพพานธาตุว่า จิตนี้แหละเป็นตน นิพพานธาตุก็เชื่อตามนั้น จนกระทั่งอายตนะ นิพพานรับรู้ความจริงคือเกิดวิปัสสนาญาณก็ไม่เชื่อ จิตก็ไม่สามารถบอกว่าจิตเป็นตนอีกต่อไป เรื่องนิพพานเป็นอนัตตาด้วยเหตุผลจากคำว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ซึ่งหมายถึงธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน แม้แต่นิพพานธาตุก็เป็นธรรมอันหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่อัตตา แม้การเรียกนิพพานธาตุท่านก็เรียกว่าธรรมชาติอันนั้นเป็นต้น ส่วนในความเข้าใจของผม เชื่อว่านิพพานธาตุก็คือธรรมชาติอันหนึ่ง ไม่ได้กล่าวว่าเป็นอัตตาแต่อย่างใด การโต้แย้งว่ามีหรือไม่มีนิพพานธาตุผูกติดกับขันธ์ห้าหรือไม่ ผมก็ไม่ได้ค้านอะไรครับ ว่าใครจะเชื่อแบบใดก็ได้ เป็นอิสระทางความเชื่อครับ เมื่อพระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพาน พระองค์ไม่ได้มอบหมายให้ใครเป็นตัวแทนพระองค์ ทรงให้เอาพระธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วมาเป็นตัวแทน ดังนั้นการตั้งตนเป็นตัวแทนพระองค์ แล้วชี้ว่าใครถูกใครผิดไม่ได้ จะตัดสินว่าถูกหรือผิดก็ต้องว่ากันด้วยพระธรรมที่พระองค์ตรัสไว้เท่านั้น ด้วยเหตุผลที่กล่าวมานั้น ผมเชื่อ เมื่อเราทุกคนยังไม่ตาย ก็จะมีนิพพานธาตุตั้งอยู่ ร่วมกับขันธ์ห้าเสมอ เรามาดูว่าถ้าอย่างนั้นการรับรู้ของทั้งจิต และนิพพานธาตุต่างหรือเหมือนกันอย่างไร จิต ในทางนักวิปัสสนามักจะเรียกว่าเป็นตัวผู้รู้อันหนึ่ง จะรับรู้ผ่านระบบประสาทของตา หู จมูก ลิ้น และกาย ถ้าเราปิดการรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น และกายแล้ว จิตก็จะไม่สามารถรู้อะไรได้เลย อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่าง คนหูหนวก หรือตาบอดแต่กำเนิด จิตจะไม่สามารถรู้เสียงหรือภาพได้เลย การรับรู้ของจิตก็มักจะมีการปรุงแต่งต่อ เช่น คิดนู้น คิดนี่ เป็นต้น แล้วนิพพานธาตุ ส่วนตัวผมเรียกว่าตัวผู้รู้ตัวที่สอง นิพพานธาตุเป็นอสังขตธาตุ ปรุงแต่งไม่ได้ เมื่อรู้สิ่งใดก็ได้เพียงแค่รู้ มีคนอุปมาว่าของจริงเป็นใบ้ พูดได้มิใช่ของจริง นิพพานธาตุนั้นก็รู้ผ่านจิตนั่นแหละครับ ตัวจิตต้องรู้ก่อน แล้วตัวนิพพานธาตุรู้ตามอีกที โดยที่รับรู้เป็นบางครั้งเท่านั้น ความรู้นี้เรียกว่าสัมปชัญญะ คำว่าสัมปชัญญะก็คือการรู้สึกตัวแป๊บเดียวเท่านั้น ต่อมาก็รู้ด้วยจิตรับช่วงต่อ สัมปชัญญะเกิดขึ้นสั้นมาก ดังนั้นการภาวนาเพื่อสร้างสติ และฝึกให้ตัวสติ เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดสัมปชัญญะให้ต่อเนื่อง ซึ่งตามแนวการภาวนาด้วยสติปัฏฐานสี่จะต้องฝึกให้สร้างสติ เพราะสัมปชัญญะจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีสติเป็นตัวกระตุ้นครับ
สติและสัมปชัญญะไม่ได้มาจากตัวผู้รู้เดียวกัน จะยกตัวอย่างจากการภาวนาด้วยวิธีอานาปานสติ จะขอตัดคำสอนมาจากพระสูตรท่อนสั้นๆ ดังนี้ครับ หายใจเข้ามีสติ หายใจออกมีสติ ท่อนนี้หมายถึงการสร้างสติ เมื่อลมกระทบปลายจมูก เกิดผัสสะที่ปลายจมูก จิตระลึกได้ว่านี้ลมหายใจเข้า หรือจิตระลึกได้ว่านี่คือลมหายใจออก นี้เรียกว่าจิตมีสติ สติเป็นเจตสิกตัวหนึ่งของจิต ดังนั้นสติจึงมาจากตัวผู้รู้คือจิต อีกท่อนหนึ่ง เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจออกสั้น ก็รู้ว่าหายใจออกสั้น หายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจเข้าสั้น ก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น ท่อนนี้เรียกว่าสร้างสัมปชัญญะ สัมปชัญญะจะเกิดขึ้นได้ต้องมีตัวสติเป็นตัวกระตุ้น การรู้ของสัมปชัญญะจะไม่ปรุงแต่งต่อ รู้เฉยๆ เพราะสัมปชัญญะมีตัวผู้รู้ที่เป็นอสังขตธาตุที่เรียกว่านิพพานธาตุ สัมปชัญญะจะหมายถึงการรู้สึกตัว เช่น รู้ว่าลมหายใจนี้มีลักษณะอย่างไร รู้ว่ากำลังนั่งหายใจอยู่ รู้ตัวทั่วพอ การสร้างสัมปชัญญะให้เกิดนั้นต้องอาศัยสติ ทุกครั้งที่มีสติก็ไม่จำเป็นต้องมีสัมปชัญญะ ดังนั้นตามแนวสติปัฏฐานสี่ต้องฝึกให้มีสัมปชัญญะให้เกิดตามหลังสติเสมอ ถ้าท่านเป็นนักภาวนาลองทดสอบความรู้สึกนี้ดูว่าต่างกันอย่างไร มีบางคนบอกว่าสัมปชัญญะคือปัญญาเจตสิก ผมไปศึกษาเรื่องนี้ดูแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ ปัญญาเจตสิกก็คือกิริยาของจิตที่จิตรู้ จึงเป็นไปไม่สมเหตุผลเลยที่จะกล่าวถึงเจตสิกสองตัวพร้อมกัน ต่อมาผมจะอธิบายเรื่องสมาธิกับญาณเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราภาวนาด้วยอานาปานสติ สติที่ต่อเนื่องก็จะเป็นจิตตั้งมั่นหรือจิตมีสมาธิ มีหลายระดับเช่นระดับน้อยๆ คือขณิกะสมาธิ สมาธิชั่วขณะ ไปจนถึงระดับปฐมฌานเป็นต้น ส่วนสัมปชัญญะที่ต่อเนื่องก็จะกลายเป็นญาณ การภาวนาตามวิธีของสติปัฏฐานสี่จะต้องให้เกิดจิตมีสมาธิพอสมควร และเกิดสัมปชัญญะที่ต่อเนื่อง อาจจนถึงระดับญาณ แล้วก็น้อมจิตให้เกิดวิปัสสนาญาณ ความรู้ระดับจิตอย่างเดียวถึงจะรู้แค่ไหนก็ตามไม่มีทางจะตรัสรู้ธรรมได้ การตรัสรู้ธรรมก็คือการป้อนความรู้จากจิตไปสู่ญาณ เมื่อญาณรับรู้ สิ่งที่ป้อนเข้าไป เช่น ญาณรู้ว่าขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ ญาณรู้ว่าจิตไม่ใช่ตน แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ถ้าการรู้ของญาณนั้นแจ่มแจ้งก็คือเกิดวิปัสสนาญาณแล้ว หรือเรียกว่าบรรลุธรรม จากนั้นกิเลสที่จิตสร้างขึ้นก็จะลดลงซึ่งขึ้นอยู่กับระดับมรรคผลที่ได้ เช่น บรรลุธรรมครั้งแรกได้เป็นพระโสดาบัน ก็กิเลสเบาบางไปถึงไม่หมดแต่ก็ไม่น้อยเลยครับ สรุปนิพพานธาตุเป็นอสังขตธาตุ เป็นอสังขตธรรมที่เป็นนามธาตุ นิพพานธาตุมีอายตนะนิพพาน สามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้ เมื่อมีที่ตั้งยึดกับขันธ์ห้า ก็จะรับรู้ผ่านจิต แต่เมื่อปรินิพพานไปแล้วก็ไม่มีที่ตั้ง ก็จะมีการรับรู้อีกแบบหนึ่ง นิพพานธาตุไม่ได้เป็นอัตตา แต่เป็นธรรมชาติอันหนึ่งเท่านั้น ครับก่อนจบ ขอกำลังใจกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ